อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของประเทศไทย ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม ครอบคลุมพื้นที่โบราณสถานกรุงสุโขทัย ศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งมีอำนาจอยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเก่า เขตเทศบาลตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ห่างจากตัวเมืองสุโขทัย ปัจจุบัน เขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี ไปทางทิศตะวันตกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบสอง ถนนจรดวิถีถ่อง ผังเมืองสุโขทัย มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความยาวประมาณ สอง กิโลเมตร กว้างประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร มีประตูเมืองอยู่ตรงกลาง กำแพงเมืองแต่ละด้าน ภายในยังเหลือร่องรอยพระราชวังและวัดอีก ยี่สิบหก แห่ง วัดที่ใหญ่ที่สุดคือวัดมหาธาตุ อุทยานแห่งนี้ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยกรมศิลปากร ด้วยความช่วยเหลือจากยูเนสโก มีผู้เยี่ยมชมหลายแสนคนต่อปี ซึ่งสามารถเดินเท้าหรือขี่จักรยานเที่ยวชมได้ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ได้รับการประกาศคุ้มครอง ครั้งแรกตามประกาศราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ เก้าสิบสอง ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ลงวันที่ สอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โครงการฟื้นฟูอุทยานแห่งนี้ก็ได้รับการอนุมัติ และเปิดอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยในวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ยูเนสโก ได้ประกาศให้อุทยานแห่งนี้เป็นแหล่งมรดกโลกร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์ที่จังหวัดกำแพงเพชร และศรีสัชนาลัย ภายใต้ชื่อว่าเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตั้งอยู่ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ รามคำแหง ห่างจากตัวจังหวัดสุโขทัยไปทางทิศตะวันตกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ถนนจรดวิถีถ่อง ทางหลวงหมายเลข สิบสอง สายสุโขทัย ตาก ในอดีตเมืองสุโขทัยเคยเป็นราชธานีของไทย มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นศูนย์กลางการปกครอง ศาสนาและเศรษฐกิจ ภายในอุทยานมีสถานที่สำคัญที่เป็นพระราชวัง ศาสนสถาน โบราณสถาน โดยมีคูเมือง กำแพงเมือง และประตูเมืองโบราณล้อมรอบอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส บริเวณพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครอบคลุมพื้นที่กว่า เจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร และมีโบราณสถานสำคัญที่น่าชมมากมาย อัตราค่าเข้าชม นักท่องเที่ยวไทย สิบ บาท ชาวต่างชาติ สี่สิบ บาท หรือสามารถซื้อตั๋วรวมได้ ชาวไทย สามสิบ บาท ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยบัตรนี้สามารถเข้าชมอุทยานต่างๆ ในจังหวัดสุโขทัยได้ ภายในระยะเวลา สามสิบ วัน เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ น ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ น ปิดจำหน่ายบัตรเวลา สิบแปดจุดศูนย์ น หมายเหตุตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเก้าจุดศูนย์ น ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ น จะมีการส่องไฟชมโบราณสถาน ในกรณีที่นำยานพาหนะเข้าเขตโบราณสถาน จะต้องเสียค่าธรรมเนียมอีกด้วย และที่บริเวณลานจอดรถของอุทยาน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมีบริการรถราง นำชมรอบๆบริเวณอุทยาน อัตราค่าบริการนักท่องเที่ยวชาวไทย สิบ บาท ชาวต่างชาติ ยี่สิบ บาท นอกจากนั้นที่บริเวณด้านหน้าอุทยานมีบริการรถจักรยานให้เช่าในราคาคันละ ยี่สิบ บาท กรณีเข้าชมเป็นหมู่คณะ และต้องการวิทยากรนำชม หรือนักท่องเที่ยวที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย โทร ศูนย์ ห้า ห้า หก เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ การเดินทางจากตัวเมืองสุโขทัย นักท่องเที่ยวสามารถนั่งรถประจำทางสายเมืองเก่า รถสองแถว มีรถออกทุก ยี่สิบ นาที จอดรถบริเวณท่ารถใกล้ป้อมยามตำรวจ มาลงที่หน้าอุทยาน มีรถออกทุก ยี่สิบ นาที